วันนี้เรามี kubota สามสิบ เข้ามาใหม่นะครับ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาในเพจได้นะครับ ดูการทำงานนะครับ รถสภาพสียังเดิมอยู่นะครับ เครื่องแห้งปั๊มแห้งนะครับ เอวยังดีอยู่ครับ แรงไม่ตกครับ ดูการหมุนแท็กครับ รอลง roller ยังดีอยู่นะครับ เฟืองเฟืองยังเต็มอยู่ใบเต็มนะครับ ดูแรงการยกใบมีดดันหน้านะครับ กดตัวลอยสบายๆครับ การหมุนตัวนะครับ เอวไม่หลวมนะครับ คันนี้เอวยังใช้ได้อีกนานนะครับ ปั๊มปั๊มดีครับ สีสันเดิมๆนะครับ ดูการยกตัวลอยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวลอยให้ดูทั้งตัวเลยนะครับ ให้ลอยขึ้นมาเลยนะครับ นะครับลอยทั้งตัวนะครับ ไม่มีโหลดนะครับ ปั๊มไม่โหลด นะครับ ยกลอยนะเหมือนรถจะบินได้เลยครับคันนี้ อ่านะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับ เอวแน่นนะครับ สีสันคงเดิมเป็น kubota สามสิบนะครับ หัวครอบตัวนี้หัวครอบ สามารถใส่องค์ใส่แอร์ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะครับ มาชมการหมุนนะครับ การบิดตัวแรงยังดีนะครับ เห็นไหมครับ ฟันไม่มีออกท่อเลยนะครับ เครื่องแน่นนะครับคันนี้เครื่องแน่นปั๊มแห้งนะครับ ดูการตักดิน นะครับ เนี่ยฮะ สายไฮโดรลงไฮดรอลิกยังดูดีอยู่นะครับ โอลงโอลิงยังไม่มีรั่วซึมนะครับ ดูเครื่องนะครับ แห้งสนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่อมตะรถบรรทุกนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี่เลยครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ น้องๆรอรับสายอยู่เสมอนะครับ